สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะ ก็เดี๋ยวเรามาทำการรีวิวไปทางด้านของกิยูร่างเสาหลักนั่นเองนะเนื่องจากมีคนขอมาค่อนข้างเยอะนะว่าอยากให้ทำรีวิวกิยูเสาหลักนะแล้วก็มีคนขอตัวอื่นมาอีกค่อนข้างหลายตัว แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยทยอยทำไปแล้วกันนะ เพราะว่าทรัพยากรเนี่ยมันมีค่อนข้างจำกัดนะแล้วก็นี่มิสซิก็เดี๋ยวเอาไว้รีวิวเป็นวันถัดไปแล้วกัน เพราะว่ายังไม่ได้ทำรีวิวตอนที่เป็นร่าง skin ตอนที่มันเข้ามาเหมือนกันโอเค ก็ก่อนจะไปชมคลิปนะ ขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ก่อนนะครับผม Elasticshop นะเพจเติมเกมราคาถูก เติมถูก เติมไว เติมปลอดภัย ต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผม rate ราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะ ก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะจะเป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผม โอเคมาอ่ะก่อนจะไปชมคลิปเดี๋ยวเราขอพูดอะไรนิดๆหน่อยๆก่อนละกัน แล้วก็ เนื่องจากมีคนขอมาค่อนข้างเยอะนะ ตัวละครหลาย ๆ ตัวเนี่ย บางคนบอกว่าอยากเห็นทีมเสาหลัก4ดาวรุ้งทั้งทีม โอ้โห ตายตายนะ ทีมหลักผมเพิ่งจะ4ดาวรุ้งเนี่ยทั้งทีมเองนะ บอกก่อนเลยนะ ก็ ตอนแรกอ่ะ เราจะทำตัวดาวรุ้งแล้วก็อะไรอีกค่อนข้างเยอะแหละ แต่ว่าหินเหลืองมันมีค่อนข้างจำกัดนะ แล้วก็วันเนี้ยผมอัพทางด้านของกิยูกับมิซึริจาก4ดาวฟ้าเป็น1ดาวรุ้งทั้งคู่ แล้วก็มาทำการอัพทางด้านของชิโนบุจาก3ดาวรุ้งก็กลายเป็น4ดาวรุ้งนะ เพราะฉะนั้นแล้วมันใช้ของค่อนข้างเยอะตอนเนี้ยหินเหลืองอ่ะเหลือแค่700 เพราะฉะนั้นแล้วมันต้องใช้เวลาฟาร์มอีกค่อนข้างนานนะ แล้วก็ทันจิโร่ผมปลดจาก3ดาวรุ้งตอนนี้เหลือแค่4ดาวฟ้าแล้วเพราะว่ากิจกรรม ดันพลังทันจิโร่คือจบแล้ว แล้วเราก็ได้ที่1นะบอกก่อนเลยว่าเราได้ที่1แล้วเราก็ได้เน็กโพนี้มา3อัน แล้วก็ได้เพชรประมาณ 5,000 แล้วก็แต้ม rune ประมาณ 8,000 นะ ก็ถือว่าคุ้มแล้วกันนะ เพราะว่าได้ที่1แล้วกันในกิจกรรมอันนั้น แล้วก็ มาเดี๋ยวเรามาทำการรีวิว ก็วันนี้เป็นรีวิวกิยูก่อน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้รีวิวเป็นทางด้านของมิสซิริ skin คุณตำรวจเนี่ยนะ คุณตำรวจเนี่ยเลิฟฮาร์ดเพราะว่านี้ยังไม่ได้รีวิวเหมือนกันนะมาโอเค เดี๋ยววันนี้ขอ กิยูก่อน แล้วก็เดี๋ยวขอสลับของก่อนนะ กิยูอันนี้อันที่มันทำ เดี๋ยวผมคิดอยู่ เดี๋ยวเอาไปทั้งหมดเลยก็ได้ ผมไม่แน่ใจนะว่าเซตไหนมันดีกว่ากันนะ เดี๋ยวดูก่อน เอาออก อาวุธ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเว้ยมา กิยู อันนี้ก็ combo กับทางด้านของ speed แล้วกัน ผมว่าเซตคอมผมว่าตัวละครตัว damage ทุกตัว ใส่เป็นอันเนี้ย combo กับ speed อะค่อนข้างดี นอกจากว่าคุณจะ re rune แล้วได้แบบอันที่มันเป็น speed กับ combo คุณค่อยมาเปลี่ยนอันนี้ แต่ว่า basic เลยอะผมว่า combo กับ speed ค่อนข้างดี ส่วนทางด้านของตัว support เนี่ย ตัว support เนี่ยผมแนะนำให้เป็นทางด้านของ speed กับโพที่เป็นการล้าง CC ส่วนทางด้านของแท้งเนี่ยก็แล้วแต่ตัวละครแล้วกันนะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวมาสลับก่อน ปั๊บ โอเคมันให้ใส่มาเป็นอันนี้ทั้งเซตเลยแปลว่าน่าจะดีกว่าเฮ้ยแต่ว่า เพราะนั้นมันเป็นเลเวล200ด้วยนะมันเลยดีกว่าอ่ะเดี๋ยวกิยูเอาใส่คืนแล้วกันเพราะว่าของกิยูเอาไว้อย่างนั้นแหละมาเดี๋ยวเราใส่ rune อันนี้ก็เอาเป็น rune แดงของอาคาสะเลยแล้วกันอันนี้เป็นทางด้านของเพิ่มคีกับทางด้านของล้างCC แล้วก็อีกอันนึงใส่เป็นทางด้านของเจาะเกาะแล้วก็เมื่อตีติดคีมีโอกาสตีปกติ อีกทีหนึ่งอ่ะมาส่วนเคนโดอาวุธ EX อันนี้ไม่ได้ปลดนะเพราะว่า ในอนาคตเราก็ไม่ได้ใช้ตัวนี้อยู่แล้วก็เลยไม่ได้ใช้แล้วกันหน้านี้นะ โอเคเอาจริงมันก็ช่วยเพิ่ม damage แหละแต่ว่าก็อาจจะยังไม่ได้แบบ perfect ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเราเอาไปแค่นี้น่าจะดีกว่าแล้วก็อาวุธ Hollow เนื่องจากตัวละครเนี่ยมันมีทางด้านของการผมคิดว่าตัวละครเนี่ยมันอาจจะ damage ไม่ได้สุดขนาดนั้นผมว่าตัวละครเนี่ยถ้าใครจะปั้นนะมันควรเป็น damage รองแล้วกันเพราะว่าพวก skill ต่างๆมันเนี่ยมันจะมีทางด้านของการเจาะเกราะอะไรพวกนี้ด้วยมันเหมือนเป็นตัวเปิดให้กับตัว damage หลักของเราได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วผมว่าอาวุธ Hollow ที่เหมาะกับมันน่าจะเป็นทางด้านของ Handblade นะแต่ว่าวันนี้เราจะเอาเป็นทางด้านของDark Trident ไปเล่นละกันโอเคมาอันนี้สลับปั๊บเป็น rune 5 เม็ดตึงๆน่าจะใส่ได้แค่นี้โอเคอ่ะก็พลังอยู่ที่1,700,000 กว่าๆนะ1,730,000 กว่าๆแล้วก็พลังโจมตีอยู่ที่280,000เลือดอยู่ที่2,700,000 def อยู่ที่1,700 speed อยู่ที่1,700นะแล้วก็ extra damage 24แล้วก็ crit rate อยู่ที่ 7% นั่นเองนะเพราะว่าของเพิ่ม cri มีค่อนข้างน้อยเอาจริงอันเนี้ยมัน ต้องบอกว่า status หน้าเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มจากพวกอันนี้เวลาเข้าสนามอ่ะมันน่าจะนับจากไอ้พวกนี้อีกทีหนึ่งต่างหากอ่ะประมาณนี้โอเคอ่ะของมีประมาณนี้แล้วกันมาเดี๋ยวเรามาทำการรีวิวกันแล้วก็ เดี๋ยวนะ อันนี้ ผมน่าจะถอดแต่ของอันนั้นมาอย่างเดียวใช่ไหมตัวอื่นมันมีของอยู่เนาะ วันนี้เดี๋ยวเราเอาทีมจะว่าทีมเต็มก็ ไม่น่าจะ work อะไรเดี๋ยวผมเอา อันนี้ออกอันนี้ออกอันนี้ออกแล้วก็เอาดาคิผมดำมาใช้แล้วก็อันนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเราควรเอา ไม่ธาตุลมก็อสูรเหรอ ผมขอดาคิใส่ไปเดี๋ยวมันก็จะเด่นเกินอ่ะเอาธาตุลมใส่ไปแล้วกันอ่ะเอาซาริมิใส่ไปตัวหนึ่งแล้วกันอ่ะทีมวันนี้เราเอาเป็นทีมประมาณนี้แล้วกันก็มีตัวละครเสาหลักประมาณ3ตัวนะมาเดี๋ยวมาลอง test กันเดี๋ยวขอรับของรางวัลแป๊บนึง มา test กับคุณนิกเหมือนเดิมเพราะว่าคน top เซิร์ฟก็มีอยู่แค่ประมาณเนี้ยมา กิยูเสาหลัก speed เป็นอันดับ3โอเคถือว่าเป็น speed รองจากแค่ตัวหลักเพราะตัวหลักมันอัพอาวุธ EX level 20 มันเพิ่ม speed ด้วยโอติ stun เวรกรรมล้างปะ ถึง turn ล้าง CC โอเคเนสโกล้างให้ มาปาดปาบล้านหนึ่งอันนี้คือตัวเดียวนะปกติ skill 1กิยูมันตีเป็นเส้นตรงเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราไว้ข้างบนหรือข้างล่างเมื่อกี้น่าจะโดนประมาณ2ล้าน อันนี้คือโดนล้านเดียวเพราะว่ามีอาคาสะตัวเดียวนะ แล้วก็ศัตรูก็จะโดนแบบ ผลแบบลดเกราะบ้างมีลดเกราะมีลด เขาเรียกว่า debuff resist นะแล้วก็เป็นทางด้านของน่าจะเป็นพวกลด def พวกอะไรประมาณนี้ผมจำเอฟเฟกต์มันชัวร์ๆไม่ได้มา ulti ปาดไป4.7 ล้าน ไอ้แรงอยู่นะไม่ใช่เบาๆนะ4.7 ล้าน และศัตรูนี้โดน debuff แบบเยอะมากผมว่ากิยูเล่นคู่กับซานิมิก็น่าจะ work นะกิยูกับซานิมิ2ตัว เก็บปาดปาบ ดาคิแตกครับดาคิผมดำ มาฮิว ผมว่าซานิมิกับกิยูเล่นคู่กันน่าจะ work นะเดี๋ยวเราค่อยทำคลิป combo ตัวละครอีกทีหนึ่งมาซานิมิปาดไป400,000อันนี้คือซานิมิแทบจะตัวเปล่านะเพราะมันไม่ได้มี item อะไรพวกนี้ โอเคตาย โอ้โดนเบิ้ล โอเคยังได้อยู่อันนี้เป็นการเบิ้ลมันเลยไม่ค่อยแรงมาก มา ฝั่งนู้นตีมาก่อน แล้วก็ระเบิดปราบล้างโล่ไป3ตัว แล้วก็ตีล้างไปอีกตัวหนึ่งแล้วก็ตีไปอีกทีหนึ่ง แต่ว่าศัตรูก็โดน debuff เยอะอยู่เนี่ย เพราะเฉพาะของกิยูเนี่ยทำให้ศัตรูโดน debuff ก็ประมาณ 2-3 debuff แล้วถ้าผมจำไม่ผิดหรือ 3-4 debuff วะจำไม่ได้เหมือนกัน จำไม่ได้เหมือนกันว่ามันกี่ debuff นะ โอ้โดนตัดฮิว มาตีเข้าไป 190,000เดี๋ยวสงสัยต้องเอา ซานิมิออกแล้วเดี๋ยวลองเอาดาคิผมขาวมา ปั๊บปั๊บ ตีตีเข้าไป ตีกันไม่หยุดอะทีมนู้นอะ อ่ะ ปั๊บปั๊บเข้าให้ ต่อยต่อยมา แล้วกิยูปาดมา800,000เนี่ยไม่ได้เบาๆนะ800,000เนี่ยแรงอยู่นะ ปั๊บปั๊บปั๊บแต่ว่าอาคาสะฝั่งนู้นต่อยมาเราจะไม่ล่วงใช่ไหมเนี่ย อ้าวโดนสตันด้วย ล้างปั๊บ โอเคล้าง ล้างแต่ติดใบ มันโดนไป2 CC นะโดนใบด้วยโดน stun ด้วยเมื่อกี้มันล้าง stun แต่ว่าโดนติดใบก็เลยไม่ได้ใช้ ulti ประมาณนี้ ก็ทำ damage ไป9ล้านกว่าโอ้ชินุพอๆกันเลยไปมาเดี๋ยวลองปรับทีมใหม่แป๊บหนึ่งนะ ทีมเมื่อกี้อาจจะยังไม่ตึงไป อันนี้ ผมเอาดาคิมาดีกว่า ดาคิเราจะบอกว่าบ้านๆก็ไม่ได้นะแต่ว่าของมันก็ไม่ได้หนาอะไรมากนะพลังโจมตีดาคิผม300,000กิยู280,000นะก็ไม่ต่างกันมากอะประมาณนี้มาเดี๋ยวเรามาลองอีก ลองกับคุณนิก มา อย่างน้อยมีตัวยืนค้ำหน้าให้ก็ยังดีนะ โอเค1,400,000 1,100,000เดี๋ยวนะผมขอกดอันนี้ก่อน เราควร เพื่อให้กิยูได้โชว์ประสิทธิภาพเราควรเอามันไว้ ตรงนี้ เราควรเอามันไว้แถวที่ศัตรู2ตัว มันจะได้ skill 1โดน2ตัวประมาณนี้ มา ไปลองทดสอบ ปราบเขาให้ ดาคิเคาน์เตอร์ ต่อยไปอีก เคาน์เตอร์อีกไหม ไม่เคาน์เตอร์โอเคร่างจริงตี1,300,000ตี1,100,000อันนี้คือ skill ดาคิโดนทุกตัว1,300,000 1,100,000ประมาณ1,300,000อ่ะก็ลองไปเฉลี่ยก็ประมาณสักตัวละ 2-3 แสนได้ประมาณนั้น อาจจะดูเหมือนแรงนะแต่ว่าเฉลี่ยตัวละ 2-3 แสนอย่างอันเนี้ยกิยูตีเนี่ย1,400,000เท่ากับว่าเฉลี่ยตัวละ700,000เท่ากับว่ากิยูเนี่ยแรงกว่านะกิยูเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วกิยูตีแรงกว่าแต่ว่าด้วยความที่ดาคิมันตีทุกตัวเนาะมันเลยแบบตัวเลขอาจจะดูเยอะหน่อย มา ตีเข้าไป ปรับเคาน์เตอร์ แล้วก็ตีไป attack down ไปอีก มา ดาคิสับไป2,900,000เฮ้ยดาคิอันนี้ของ basic นะดาคินี่ผมไม่ได้เปลี่ยนของเลยนะ ดาคินี่คือตัวที่เราเล่นปกตินะไม่ได้เปลี่ยนของเลยมา ปับ3,200,000ตีเข้าไปอีก โดนตายไปหนึ่ง รอบแรก4 ล้านกว่าเนาะอาจจะเพราะว่ารอบนี้อาจจะไม่ติดคิหรือว่าอาจจะโดนลด damage ไปนะเลยอาจจะโดนเบาหน่อย แต่ว่าก็แรงอยู่นะแรงกว่าดาคิอีกอะ แรงกว่าดาคิตัวหลักอีกอะ มาชิโนบุแทงเข้าไป ผมว่าน่าจะจบประมาณสัก ulti รอบสอง ulti รอบสองน่าจะจบอยู่ แทงซ้ำเข้ามา ปาดเข้าไป ปับปับปับล้างโล่แล้วฝั่งนู้นฮิวมาแล้วเราก็ตีไป200,000 เดี๋ยวรอ turn อะไรวะ turn 5ใช่ไหมหรือ turn 4อะจำไม่ได้ว่า5หรือ4ที่เป็น turn ใช้ skill 1นะ โอเคมา turn 4 turn 4ตีปกติโอเคแปลว่า turn 5ใช้ skill 1แล้วก็ turn 6ใช้ ulti โอเคตีไป190,000มาปั๊บ ตีกันดูเบาวิวเลย มา turn ใช้ skill 1ปั๊บปั๊บปั๊บ390,000 200,000มาดาคิทิมเข้าไป900,000เบิ้ลไปอีกทีหนึ่ง700,000ตีปกติไปอีก200,000ฮิวมา buff damage heal buff damage แล้วก็กิยูปาดไป500,000เห็นไหมเฉลี่ยต่อตัวกิยูทำ damage ได้ดีกว่านะ ไม่ได้เบานะ6ล้านก็ถือว่าไม่แย่เพราะว่าดาคิมันเป็นตัว ulti หมู่เนาะมันเลยได้ตัวเลข damage ที่ค่อนข้างเยอะกว่ามาเดี๋ยวเรามาลองดู ตีกับคุณบูมบ้าง ลองสัก2คนนี่แหละส่วนมากเรามาตี test กับ2คนนี่แหละ โอเคอันนี้เล่นเป็นทางด้านของเรงโงคุนะ โอเค1.6 ล้าน ก็ตีไป500,000โอเคไม่โดนใบ ปาดเข้ามา1,000,000ก็เฉลี่ยตัวละ500,000ผมว่า พลังประมาณเนี่ยของกิยูเนี่ยเฉลี่ยประมาณตัวละ500,000อะ ก็แรงอยู่นะผมว่ามันไม่ได้เบานะตัวละ500,000ปกติตัวละครเราเลือด อย่าง อากาศะผมเนี่ยเลือดประมาณ3ล้านกว่า โดน500,000นี่ก็หายไป ถือว่า1 ใน 6ได้มั้ง1 ใน 6 1 ใน 7หลอดอะ เหยียบมา400,000เคาน์เตอร์ปั๊บ เคาน์เตอร์แล้วตัดฮิวด้วย อ่ะซัดเข้ามาโอเค2ล้านกว่า มา ได้เวลากิยู ปั๊บปั๊บปั๊บ3.5 ล้านแตก1แตก2แล้วก็เนสโกะ เหยียบหน้าฮิวไปทีนึง แทงเข้าไป เฮ้ยแรงเอาเรื่องอยู่นะ ตัวละ3ล้านกว่า3ล้านกว่า ดาคิ ulti ปกติถ้าใส่เป็นเซตปกติตอนเนี้ยดาคิคือพลังเยอะกว่านะแต่ว่า damage เบากว่าอาจจะเพราะว่าด้วย item ด้วยแหละ ตีไป300,000ไปตีไปอีก300,000น่าจะจบแล้วหน้านี้ ตีไป ตีไป ปั๊บก็ให้ อันนี้น่าจะจบแล้วนะขอกดข้ามไปเลยแล้วกัน โอเคจบละ ก็กิยูอยู่ที่6ล้านกว่าดาคิอยู่ที่10ล้านนะประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวทิ้งท้ายไว้ให้ก็คือพวก rune ของสวมใส่ของกิยูนะเผื่อมี main คนไหนอยากทำก็พวก item อะไรพวกนี้ก็คงไม่ต้องหรอกเนาะ item เนี่ยก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วก็ สาย damage ตรงสายแล้วก็อัพให้สุด ส่วนทางด้านของ rune เนี่ย rune มีทั้งหมด 2 เม็ด เม็ดละ2 skill ก็แปลว่า 4 แล้วนะ แล้วก็เคนโดอีก 2 เป็นทั้งหมด 6 นะ 6 อัน เดี๋ยวผมจะแนะนำรวมๆให้แล้วกัน 6 เม็ดสำหรับทางด้านของกิยูนะ ผมแนะนำเลย ไม่ใช่แค่กิยูนะ ตัว damage แทบจะทุกตัว ผมแนะนำให้ใส่ประมาณนี้ได้เลย 1 เลยเป็นทางด้านของเจาะเกราะได้2เป็นทางด้านของคี3เป็นคี damage 4เป็น combo 5เป็นทางด้านของstrength extra damage แล้วก็ 6 เป็นทางด้านของ speed นั่นเองนะนี่คือ full damage เลย แต่ถ้าใครแบบว่า อยากให้มันแบบ พี่เผื่อมันโดน stun อย่างเงี้ยมันจะเสีย turn ฟรีๆนะ ก็สามารถเอา strength ออกได้ ผมว่า strength เนี่ยน่าจะค่อนข้าง ประโยชน์อาจจะ น้อยน้อยหน่อย ไม่แน่ใจว่า strength กับเจาะเกราะอันไหนน้อยกว่ากันนะ ก็ประมาณ2เนี่ย strength เจาะเกราะเราสามารถเอาออกได้เพื่อใส่ไปทางด้านของ โพรังซีซีไม่แน่ใจมันอ่านว่าอะไรนะเนี่ยมันสามารถใส่เป็นอันนี้ได้อีก1อันเป็นเท่ากับว่าเป็น6อันเต็มๆแล้วนะ ถ้าใครแบบอยากให้แบบมีล้าง CC ด้วยนะ ก็สามารถใส่อันนี้ได้ ส่วนทางด้านของ อาวุธ EX เนี่ยจากที่ผมดูเนี่ยถามว่าถ้าจะเล่นเป็นตัว main หรือว่าเป็นตัวรองอ่ะควรปลดไหมผมว่ามันปลดได้ อย่างเนี้ยขั้น 30 เนี่ยมันจะทำให้ศัตรูโดนลด damage resist ไป 20% 1 turn อันนี้ถือว่าค่อนข้างดีพอสมควร แล้วก็ skill ขั้น 10 เนี่ย สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 10% ใส่ศัตรูที่ติดสถานะเว็บ ซึ่งสถานะเว็บเนี่ยมันติดค่อนข้างง่าย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เมื่อเริ่ม turn มาเนี่ยมันจะทำให้ศัตรูติดสถานะเว็บเลย หรือไม่ก็เราใช้ skill เนี่ยถึงจะทำให้ศัตรูติดสถานะเว็บได้นะ ประมาณนั้น ก็คือถือว่าเป็นอันที่ boost damage ค่อนข้างดี พอสมควรนะสำหรับใครที่ทำอาวุธ EX หรือทำกิยูเป็นตัว main สี่ดาวลุ้งอะไรประมาณเนี้ย ส่วนทางด้านของอาวุธ Hollow นะ ส่วนตัวผมเนี่ย อย่างที่บอกไปว่าตัวละครมันน่ะมีทางด้านของเจาะเกราะมีลด damage resist คู่ต่อสู้ เพราะฉะนั้นแล้วตัวละครมันอ่ะมันไม่เชิงเป็นตัว damage หลัก มันเหมือนเป็นตัว damage เปิด damage รองอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นแล้วของที่ผมแนะนำให้ใส่เนี่ยอาจจะใส่ไปทางด้านของอันนี้เป็นการลดเกราะคู่ต่อสู้ หรือไม่ก็ทางด้านของ hand blade ที่เราจะ speed เราจะได้ speed ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ ทำให้ตัวละครเราเนี่ยสามารถเปิดก่อนได้ประมาณนั้น เปิดก่อนตัวละคร damage หลักประมาณนั้น เพื่อจะให้ตัวละคร damage หลักเนี่ยตีคู่ต่อสู้เข้าแบบเยอะๆ โดยที่ศัตรูเนี่ยโดนเจาะเกราะโดนลดอัตรา damage โดนลด หลายๆอย่างประมาณนี้ด้วย skill ของตัวมันเองนะ ก็ประมาณนี้ส่วนคอมมาเนี่ยก็ ถ้าใครแบบอยากให้ ดีๆเลยอ่ะผมว่าก็ 6 เม็ดแดงถึงจะดี แต่ถ้าแบบอยากให้ drop ๆลงมาหน่อยอย่างของผมอย่างเงี้ยตัวละคร damage ตัวไม่ใช่ตัวละคร damage ตัวละครทุกตัวผมเนี่ยผมจะใส่เป็น rune แดงเนี่ย4เม็ดยกเว้นอาคาสะใส่ 5 เม็ดเพราะว่ามันเหลือ คือทุกตัวผมอ่ะใส่เป็น 4 เม็ดหมดยกเว้น ชิโนบุแล้วกันเพราะชิโนบุยังทำไม่เสร็จนะประมาณนั้นโอเคส่วนอันอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกัน สำหรับทางด้านของกิยูร่างเสาหลักนะก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะผมว่าถ้าปั้นสุดเนี่ยมันสามารถเล่นได้อย่างเมื่อกี้อย่างที่ดูเนี่ยปั้นไม่สุดนะแต่ว่า skill ulti เนี่ย3-4 ล้านกว่าๆนะแรงแรงพอสมควรนะ3-4 ล้านเนี่ย ไม่ใช่เบาๆนะโอเคก็คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ก่อนแล้วครับผม Elasticshop นะเพจเติมเกมราคาถูกเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผมเลยราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะจะเป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัว นะครับผมโอเคคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม